ของจังหวัดสงขลากันบ้างนะครับว่า ในการประกอบพิธีโนราโรงครูเนี่ยของจังหวัดสงขลาเนี่ย ถึงแม้จะมีรูปแบบและขนบธรรมเนียมที่จะใกล้เคียงกันกับจังหวัดพัทลุง แต่ก็ยังมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างนะครับ แตกต่างออกไปนะครับ จังหวัดพัทลุงเนี่ย ส่วนของโนราเนี่ย เสาส้วมนะครับ เสิร์ชเนี่ย ของสงขลาเนี่ย จะใช้เพียงแค่สามเสา ซึ่งแตกต่างจากจังหวัดพัทลุงนะครับ ที่ใช้ถึงเก้าเสา ที่เสาด้านหน้าโรงเนี่ย โรงโนราโรงครูของจังหวัดสงขลานะครับ จะใช้ต้นพลับเพลวนะครับ ขนาดสูงแทนที่ต้นบายศรีต้นนะครับ ของโนราเนี่ย โนราโรงครูเนี่ย ธรรมเนียมของพัทลุง ตรัง และนครศรีธรรมราชเนี่ย หากเจ้าบ้านเนี่ย บ้านไหนที่มีเชื้อสายแขกโนราเนี่ย โนราโรงครูนั้นเนี่ย จะมีการปลูกพาไลทางทิศตะวันตก เพื่อเพิ่ม เพื่อเชิญบรรพบุรุษ เชิญสายเลือด เชื้อสาย สายแขกเข้ามาประทับในส่วนของพิธีกรรมโรงครูแบบสงขลานะครับ แบบของจังหวัดสงขลา จะมีการตั้งบ้าน ตั้งเมืองในวันพฤหัสครับ ซึ่งจะแตกต่างจากธรรมเนียมของจังหวัดตรังและพัทลุงที่นิยมกันตั้งในวันพุธนะครับ โดยบทตั้งบ้านตั้งเมืองทางสงขลาเนี่ย จะไม่ยาวครับ จะไม่ยาวมาก เพียงเพื่อไม่ให้ทันต่อการแสดง 12 กัณฑ์ผลัดกับ 12 บทละคร ส่วนพิธีคล้องหงส์แทงเข้เนี่ย ก็จะมีเหมือนกับขนบธรรมเนียมในจังหวัดพัทลุงครับ ในลักษณะของคล้องหงส์กับแทงเข้นะครับ แต่ในส่วนของการเชิญครูหมอเนี่ย ของทางสงขลาเนี่ยจะนิยมเชิญครูหมอที่เป็นตายายนะครับ เชิญครูหมอเนี่ยที่เป็นตายาย จึงทำให้ในพื้นที่บางพื้นที่เนี่ย ในช่วงเวลาในการพบปะลูกหลานเนี่ย จะนานขึ้น โดยเริ่มพิธีของครูหมอที่จะมาประทับทรงนะครับ ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับ ตั้งแต่หัวค่ำไปจนเสร็จพิธีเอาตอนใกล้สว่างนะครับ แค่เช้าว่ารุ่งเช้าเลยแหละนะครับ ของวันศุกร์ ในส่วนของวันที่ประกอบพิธีโนราโรงพลูนี้นะครับ ก็จะนิยมเข้าวันพุธนะครับ แล้วก็ออกวันศุกร์ แต่ก็จะมีคณะโนราในบางพื้นที่ในแถบอำเภอจะนะ อำเภอเทพา ก็จะนิยมเข้าโรงพลูกันวันอังคาร เสร็จสิ้นพิธีเนี่ยในวันพฤหัสนะครับ และก็ขนบธรรมเนียมโนราโรงพลูเนี่ยในแถบพื้นที่อำเภอจะนะกับอำเภอเทพา สะบ้าย้อยนะครับ นาทวี ยังมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันกับพิธีกรรมของโนราโรงพลูในแถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ซึ่งใช้ดอกมะพร้าวนะครับ ใช้ดอกมะพร้าว ดอกหมาก ประดับที่เสาโรง ใช้บายศรีขนาดเล็ก ตั้งเสาหน้าโรงแทนที่ต้นพลับพลิ้วที่นิยมกันนะครับ ทางตอนบนของจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งทีนี้ก็มาว่ากันของปัตตานีมั่งนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็ว่าของสงขลาแล้ว ทีนี้ทางปัตตานีเนี่ย เขาก็จะมีการนับถือนะครับ นับถือคณะโนราเนี่ยมากมายนะครับ และก็เป็นที่โนราแพร่ไปอยู่หลายคณะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่ากับคณะในลุ่มน้ำทะเลสาบของสงขลา แต่ก็ดำรงอัตลักษณ์ความเป็นโนราสืบมาได้จนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งคณะโนราส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโนราพิธีกรรม โนราในจังหวัดปัตตานีเนี่ย โนราในจังหวัดยะลาและโนราจังหวัดนราธิวาสเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทครับ คือโนราไทย หรือโนราตามขนบมาตรฐานนะครับ และโนราแขกหรือโนราควรนะครับ โนราสองประเภทนี้นะครับ มีความแตกต่างกันในการแสดง รวมไปถึงพิธีกรรม โนราไทยเนี่ย โนราดั้งเดิมในจังหวัดปัตตานีนะครับ จะใช้ภาษาไทยทั้งหมดในการแสดง ส่วนโนราแขกเนี่ย ก็จะใช้ภาษามาลายูนะครับ ผสมผสานกับภาษาไทยในการแสดง รวมถึงใช้เครื่องดนตรีตามแบบมาลายูเข้ามาประกอบในการแสดง รวมทั้งภาคความบันเทิงและพิธีกรรมในโนราโรงครูตามธรรมเนียมของจังหวัดปัตตานีนะครับ จะมีลักษณะคล้ายกับจังหวัดสงขลา และปัจจุบันเนี่ย วัสดุที่ใช้ทำโรงครูโนราเนี่ย จะใช้โครงเหล็กและผ้าเต็นท์คลุมหลังคาตามแบบสมัยใหม่ ทดแทนการใช้เสาไม้และหลังคาที่เป็นแบบดั้งเดิม รวมไปถึงเสาโนราด้านหน้าเนี่ยครับ โนราโรงครูปัตตานีเนี่ยจะนิยมใช้บายศรีขนาดไม่สูงมากนะครับ ตั้งเป็นหลัก ที่ด้านบนของเสาเนี่ยจะผูกด้วยดอกมะพร้าวและดอกหมาก และที่ด้านบนเนี่ย พาลัยเนี่ย นิยมแขวนตะเกียงชวา ชวาลานะครับ ให้ส่วนของการเข้าทรงของโนราโรงครูของจังหวัดปัตตานีเนี่ย จะนิยมใช้ร่างทรงหลายๆ คนในการประทับทรง และนิยมเชิญครูหมอและตายายเข้าประทับทรงหลายๆ ตนนะครับ เช่นเดียวกันกับวัฒนธรรมของสงขลานะครับ ในส่วนของการเชิญโนราโรงครูนะครับ จะนิยมฤกษ์โรงครูเนี่ยตอนใกล้สว่างนะครับ ซึ่งต่างจากโนราโรงครูในแถบลุ่มทะเลสาบสงขลาเนี่ย ที่นิยมส่งครูเนี่ยก่อนค่ำ ธรรมเนียมของโนราโรงครูเนี่ยที่ได้อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงบางส่วนของธรรมเนียมในแต่ละพื้นที่อย่างคร่าวๆ หากจะเจาะลึกรายละเอียดในแต่ละจังหวัดเนี่ยอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย จะพบรายละเอียดที่น่าสนใจมากมายนะครับ และหลากหลายในพิธีกรรม ของโนราโรงครูเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ในการลื่นไหลของโนราที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรม ความเชื่อ คตินิยมในท้องที่นั้นๆ ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย แต่ว่ามีการสอดคล้องใกล้เคียงกัน บางครั้งเนี่ยก็ทำแค่คืนเดียว บางพื้นที่ก็ต้องทำถึง 3 วัน 2 คืน อะไรจำพวกนี้นะครับ และเรื่องของการเข้าทรงด้วย เห็นไหมครับว่าเรื่องของการเข้าทรงเนี่ย เรื่องของแบบเนี้ยเป็นมานานแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะครับ เพราะฉะนั้นใครเที่ยวไปดูถูกไม่ได้นะครับ เรื่องพันนี้ว่าพอไปเห็นไปแลเนี่ย โดยเฉพาะเด็กสมัยใหม่ อย่าว่าสมัยใหม่อะ สมัยเก่าก็เหมือนแหละ คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่กับเรื่องนี้มานะครับ พอเห็นปุ๊บเนี่ย เอาแล้วครับ ทรงเจ้าเข้าผีมาแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ เราเนี่ยมีวัฒนธรรม มีเรื่องแบบนี้มาเนี่ย มาเป็นพันพันปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยอดีตกาลพุทธกาล เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งนี้เราบูชาครูเนี่ยครับ โดยเฉพาะเชื้อสายโนราเนี่ย เชื้อสายคนใต้เรานะครับ ถ้าแหลงง่ายๆ เนี่ย ต้นชาติใครต่อใครเนี่ย คันอยู่ภาคใต้เนี่ย โนราเพแล้ว ครูหมอเพแล้ว แต่แค่เราไม่เข้าใจตัวเองนะครับ ไม่เข้าใจว่าสายเลือดสายพันธุ์ของเราเนี่ย สืบทอดกันมาเนี่ย เป็นเวลามากน้อยเทียมไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองก็ต้องมาทำความเข้าใจนะครับ ในเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย ว่ามันมีความสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นเนี่ย แล้วก็อย่าไปดูถูกเรื่องของการเข้าทรงนะครับ เพราะว่าการเข้าทรงเนี่ย มันเป็นความเชื่อประเภทหนึ่ง มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเชื่อไม่เชื่อขึ้นอยู่ที่เรา แต่อย่าไปดูถูกและอย่าไปต่อว่า ถ้าเห็นในเรื่องที่เราไม่เคย เขาไม่ได้เลือกเราอะ ถ้าแหลงง่ายๆ นะครับ ในเรื่องของถ้าพูดว่าคำว่าร่างทรงนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพรานก็ดี ครูหมอก็ดี โนราก็ดี หรือว่าบรรพบุรุษเราก็ดี ในเชื้อสายของโนราแล้ว ในเชื้อสายของพราหมณ์ ไม่ใช่พระ พราน พราน นั่นแหละ เราเองเนี่ย เขาไม่ได้เลือก พรานเองก็ไม่ได้เลือก ครูหมอเองก็ไม่ได้เลือก เพราะเขามีทายาท เขามีปณิธาน เขามีผู้สืบทอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาเลือกมาตั้งแต่เขาเกิดนะครับ พ่อแม่ผูกข้อไม้ข้อมือ ทำพิธีตัดจุก ทำพิธีตัดจุก ทำพิธีตั้งโรง และก็ได้เลือกทายาทเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ถูกเลือก คุณก็ทำตัวธรรมดาธรรมดานะครับ ซึ่งอีกอย่างนี้คือวัฒนธรรมของภาคใต้นะครับ มันเป็นประเพณีของคนใต้นะครับ เราอย่าดูถูกวัฒนธรรมของเราเสียเองนะครับ เราเป็นคนใต้แต่ไปดูถูกเสียเองเนี่ยไม่ได้นะครับ ถ้าคุณอีเข้าผับเข้าบาร์ก็เรื่องของคุณนะครับ คุณจะสนุกเฮฮาไปทางโลกหรือว่าทางบันเทิง ไอ้นั่นก็สุดแล้วแต่นะครับ เราก็ไม่ได้ไปว่านะครับ แต่ว่าวัฒนธรรมก็คือวัฒนธรรมครับ ไอ้โรงบาร์โรงเบียร์นั้นไม่ใช่วัฒนธรรมนะครับ ไอ้นั่นคือความสนุกของคุณนะครับ ในการเสพแสงสีเสียงนะครับ แต่อันนี้ต้องใช้เกี่ยวกับความศรัทธา ต้องใช้เกี่ยวกับการบูชานะครับ โนราเนี่ยต้องใช้การบูชา การขึ้นครู การเป็นอะไรที่มันสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปตีความหมายให้ผิด เราเองก็ต้องเคารพในวัฒนธรรมของเรานะครับ ต้องเคารพในวัฒนธรรมของความเป็นคนใต้ ความต้องภาคภูมิใจในภาคของเรานะครับ ที่มีมา ซึ่งอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าของไม่แน่จริงหรือว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับ อยู่ได้ไม่ถึง ไม่เป็นพันปีหรอกครับ นี่โนราอยู่คู่กับเรามาเนี่ย เป็นพันปีแล้วนะครับ โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชเนี่ย ประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ เป็นพันปีมาแล้วก็โนรา พราน ทุกอย่างวัฒนธรรมทางภาคใต้ ก็อยู่คู่เรามาตั้งเป็นเวลานาน ก็เหมือนที่ได้แหลงในการออกอากาศไปเรื่องของพญาสายฟ้าฟาดนะครับ ทุกคนที่เชื้อสายโนราเนี่ย ต้องเคารพและก็บูชาเสมือนพญาสายฟ้าฟาดเนี่ย เป็นครูบาอาจารย์ เพราะเป็นผู้ก่อตั้งโนราขึ้นมา และยกโนรานี่ให้เป็นดนตรีหลวง เป็นในราชวังเลย ในราชวังเลย เพราะฉะนั้นศัพท์ ของโนรากะสูง ศักดิ์ ทั้งศักดิ์ทั้งศรีสูงครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครทำไม่ดีนะครับ คุณจะก็เคยเห็นแต่ว่าครูหมอโนราย่างเอานะครับ นอนตัวแข็งทื่อแต่ไม่ตาย เห็นไหมครับ ถูกครูหมอย่างเอาแล้วกัน ลงโทษนะครับ ก็เรียกว่าลงโทษ เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องไม่เหมาะสมอย่านั้นนะครับ เพราะว่าโนราเนี่ยแรงนะครับ บอกให้แต่ก่อนว่าลบหลู่ไม่ได้นะครับ ทางพรานทางอะไรก็ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็ทำโดยใจโดยศรัทธา แล้วถึงของเขาแรงนะครับ โนรานี่จะแรงมากนะครับ ซึ่งก็โอเคครับ ก็พอสมควรนะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ข้อมูลมากมายนะครับ ก็ขอจากลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับพบกันใหม่แล้วนะครับ ขอบคุณเทคนิเชียนนะครับ ขอบคุณสมาคมป้องกันภัย และบุคลากรในมูลนิธิชินบัญชร องค์กรสาธารณประโยชน์ทุกท่าน ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอลาไปก่อนแล้วนะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ